ทุกคนเราได้กล่องสุ่มมานี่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 เราไปเห็นพี่คนหนึ่งนะเขาได้กล่องสุ่ม ยาสีฟัน เดี๋ยวมาเอากล่องสุ่มโอริโอบ้าง นี่ มี5แบบให้สะสม เป็นแบบเล็กแบบใหญ่แบบเล็กกว่า เล็กกว่า แล้วก็เล็กกว่า อันนี้คือ secret อันนี้คือ secret หรือว่าเราจะได้ secret ไหม ให้ดูรอบกล่อง secret จะเป็นอันนี้นะ
โฆษณานิดหน่อย
เปิดเลย โอ้ ค่ะ อุ้ยห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด อุ้ยได้2ถุงเหรอ2ถุง อุ้ยไม่มีการ์ด ข้ามไปก่อน
ตลกดี เดี๋ยวจะลงในไลน์นมัสการ
เหมือนจะได้อันใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะ
เหมือนได้อันใหญ่เลยค่ะทุกคน แกะกันแกะกัน อู้ 3 2 1 ได้อันใหญ่จริงด้วย ถ้าอันใหญ่นะคะไส้มันจะน้อย ได้อันใหญ่อ่ะ เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งแกะคลิปหน้า
น้ำซุปกับพวกที่จะต้องทำพรุ่งนี้เดี๋ยวออกมาข้างนอกเดี๋ยวมาต้มแล้วก็ให้มันสุกแล้วก็ทิ้งไว้
ต่อไหม
เดี๋ยวทำเอง